ผม นายนิติการ คำชัยลึก เป็นตัวแทนของเครือข่ายเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ซึ่งครั้งหนึ่งผมเคยดื่มเหล้า เบียร์ และสูบบุหรี่มาก่อน แต่โชคดีที่ผมมีคุณครู มีเพื่อน มีพ่อแม่ที่รักและเป็นห่วงผม จึงทำให้ผมเลิกมันได้อย่างเด็ดขาด แต่ผมยังเชื่ออยู่ว่ายังมีเยาวชนไทยอีกมากมาย ที่ยังหลงผิดและถูกมอมเมาอยู่ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่เยาวชนส่วนนี้จะมีอนาคตที่ดีต่อไปในวันข้างหน้า พวกท่านคงเห็นข่าวร้ายของเยาวชนไทยในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆ หรืออาจเคยพบเห็นด้วยตนเอง บางบ้านต้องเสียลูกสาว ลูกชาย บางบ้านเสียพ่อ เสียแม่ให้กับน้ำเมา ทิ้งซากปรักหักพัง ทิ้งความทุกข์ยากไว้ในครอบครัว ผมขอเป็นตัวแทนเยาวชนไทยคนหนึ่ง ที่ส่งเสียงไปยังธุรกิจเหล้าเบียร์บุหรี่ ถือว่าพวกผมเป็นลูกหลานของท่านเถอะครับ หยุดทำบาป หยุดทำร้ายพวกผม เปิดโอกาสให้พวกผมเติบโต เป็นคนดีของสังคมในวันข้างหน้า เพื่อตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน ผมเชื่อว่าพวกท่านเจ้าของธุรกิจเหล้าเบียร์บุหรี่ ก็รักแผ่นดินไทยเหมือนกับที่ผมรัก
โดยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สำนักงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ กลุ่มกัลยาณมิตรเครือข่ายวิถีพุทธ ประกอบด้วยศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียน เครือข่ายครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เครือข่ายโรงเรียนปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุข เครือข่ายเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง และชุมชนเรียนรู้โรงเรียนปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ จำนวน สิบสี่ โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนเวียงมอกวิทยา โรงเรียนพร้าววิทยาคม โรงเรียนมาศอมฤตวิทยา โรงเรียนบ้านปางอ้า โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ โรงเรียนท่าชีวิทยาคม โรงเรียนบ้านแม่จ้อง โรงเรียนโนนสำราญ โรงเรียนบ้านท่าเลื่อนสามัคคี โรงเรียนบ้านโนนอุดมนพดลอุปถัมภ์ โรงเรียนป่าแดงวิทยา โรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยา โรงเรียนบ้านห้วยไค้ และโรงเรียนปากขยาง ซึ่งโรงเรียนดังกล่าวทั้งหมด ได้ร่วมกิจกรรมโครงการเปิดเทอมสร้างสุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชน ในโอกาสเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อต้อนรับนักเรียนใหม่ให้เข้าสู่รั้วโรงเรียนอย่างมีความสุข ด้วยความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน สร้างสัมพันธภาพที่ดี สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ฉันน้องพี่ กิจกรรมน้อมนำคำพ่อสอน นำหลักคำสอนของในหลวงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสื่อวิดีโอแนะนำโรงเรียน กิจกรรมวาระกตัญญู กิจกรรมพระในบ้าน กิจกรรมอ้อมกอดพ่อครูแม่ครู และกิจกรรมจิตอาสาของฉันทำดีเพื่อพ่อ ในนามคณะทำงานโครงการเปิดเทอมสร้างสุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชน ขอเชิญชวนโรงเรียนทั่วประเทศร่วมกัน สานรั้วแห่งรักเยาวชนให้พ้นภัยจากน้ำเมา เหล้า บุหรี่ในวันเปิดเทอมสร้างสุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอบคุณค่ะ
กับผมก็ในนามของตัวแทนเครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุขนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนไปยังผู้บริหารสถานศึกษาทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับทั่วประเทศว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ เรามาร่วมกันเปิดเทอมสร้างสุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชน
สปทเราเนี่ยจะมีหลายระดับตั้งแต่ระดับประถม มัธยมขยายโอกาส แล้วก็ของสพม ซึ่งเราจัดกิจกรรมร่วมกัน บริบทจะแตกต่างกันในนี้เราจะพูดถึงในเรื่องที่จะมาดูแลน้อง จะมาสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงเรียนกันนะคะ กิจกรรมที่เราได้จัดกันในโรงเรียนในวันนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่น้อมนำของพระราชดำรัสของในหลวง ซึ่งเราได้ตั้งเครือข่ายชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาตรงนี้นะคะ โดย เราจะแนะนำสิ่งที่ดีๆของโรงเรียนนะเรื่องจิตอาสา ซึ่งทุกโรงเรียนของเราจะมีโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงทำอย่างหลากหลายแล้วก็แตกต่างกัน โดยที่ หลายโรงเรียนก็ทำเกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาในเรื่องดูแลผู้พิการผู้สูงอายุ การทำจิตอาสาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม และตอนนี้ของเราก็จะมากิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องรณรงค์เกี่ยวแก้ปัญหาเรื่องเหล้าบุหรี่
ในส่วนนี้นะคะเราอยากจะให้ผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่นให้การสนับสนุนพร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับเด็กและก็เยาวชนไทยที่เขาจะไปทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนแล้วก็สังคมต่อไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นหน่วยงานที่สำคัญในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะนั่นคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในส่วนนี้เราก็อยากจะให้หน่วยงานนี้ได้ส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของการกำหนดนโยบายให้สถานศึกษาปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน